สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับทุกคนสวัสดีครับ
เห็นไหม ยิ้มที่เซ็นทรัลเวิลด์ชาวอโศกตึก GMM บอกว่า เฮ้ยปอนสวัสดี เพราะว่ามา ฟันขาวสุขภาพดี ออร่าสุดๆ ปอนครับ
ครับผม
เราอวยจนแบบไม่รู้จะอวยยังไงละ เดี๋ยวต้องให้ทักทายด้วยตัวเองละ
ต้องขอบคุณมากเลยครับผม
<laughs> ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับทุกคน ก็ วันนี้จะค่อนข้างเช้านิดนึงก็ขอบคุณที่มาหากันนะครับ
เอาล่ะความไม่ว่าจะเช้าแค่ไหนรอยยิ้มก็ยังออร่าสดใสจริงๆนะคะ เอาล่ะปอนครับ คือได้ข่าวว่าชาวด้อมปังปอนของเราเนี่ยเขาบอกว่าเราอะเป็นคนยิ้มสวยมาก
ใช่แล้วครับ
เขาภูมิใจในรอยยิ้มของเรามาก
ครับ
วันนี้ อยากจะขอแบบพอดีดนิ้วให้คิวปุ๊บ ขอยิ้มที่ออร่าสุดๆ ให้ชาวด้อมของเราที่นอนน้อยเหลือเกินในวันนี้ ได้มีแรงทำงานกันไปตลอดวัน ถึงแม้ว่าบางคนจะหนีงานมาก็ตาม ถูกไหม ถูก <laughs> เอาล่ะ 1 2 3 ปิ๊ง IU ปอน I love you ลองทำท่านี้ลูก 1 2 3 ชอบมาก ผู้บริหารนั่งเงี้ย
เขินมาก
มีความเขินเหมือนกันข้างล่าง
ใช่ผมไม่ได้เข้ามาร่วมงานครับผมแล้วก็ได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการด้วยครับ
ค่ะพูดถึงความเขาเรียกว่าอะไรความชอบของเราที่มีต่อไอยูหน่อยเนาะ
จริงๆแล้วผมมีโอกาสได้ติดตามผลงานอยู่หลายเพลงมากแล้วก็ซีรีส์ด้วยก็ซีรีส์ที่ดังๆที่ผมชอบก็คือซีรีส์เรื่อง Moon Lover
อ่า
ใช่ครับผมก็จำได้ว่าตอนนั้นที่ดูไปก็ตับพังเหมือนกันเพราะว่าซีรีส์ค่อนข้างแบบ
อ่า
กินใจประมาณหนึ่งครับผมใช่แล้วก็พูดถึงผลงานเพลงนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเรื่องพลังเสียงหรือเรื่องการร้องเพลงนี่ก็คือแบบที่สุดเหมือนกันครับตัวแม่
เออ อ่า
ครับใช่
ที่สำคัญคือเขามีรอยยิ้มแบบสดใส
สดใสมากครับผมนี่
เออ
สวยมากๆใช่ก็ Colgate เลือกถูกคนแล้วครับ
เออ ประทับใจอะไรรอยยิ้มของไอยูบ้างคะ
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่ารอยยิ้มของยูก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะเพราะว่าเวลาที่เขาร้องเพลงหรือเวลาเขาแสดงซีรีส์เนี่ยเราเขาจะได้เห็นเขายิ้มอยู่บ่อยๆใช่ครับผมแล้วพอเขาได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Colgate ผมรู้สึกว่าเหมาะสมมาก
อ่าแล้วรอยยิ้มของเราล่ะคะ
ๆเอาจริงๆแล้วก็เสิร์ฟเหมือนกันครับผมใช่เอาจริงๆนี่ถือว่าเป็นแบบสัมสื่อคนเดียวครั้งแรกของผมเลยนะ
เออ เออ
ใช่ก็จะค่อนข้างตื่นเต้น ใช่ถ้าพูดถึงรอยยิ้มก็
เออ
เขิน
เออ
วันนี้ก็เรียกได้เลยว่าแฟนคลับเข้ามาดูรอยยิ้มของเราเวอร์เลย
ครับใช่ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเพราะว่าเห็นว่ามาตั้งแต่เช้าเลยเพราะจริงๆแล้วถือว่าเริ่มตอนห้างเปิดได้แค่แป๊บเดียว
อ่า
ใช่ก็เมื่อกี้นี้ทางพี่ๆทีมงานเขาก็มาบอกว่าเออแฟนคลับพอห้างเปิดแล้วเขารีบวิ่งมารอเราเลยก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
อ่า ประทับใจอีเวนต์นี้ยังไง
ใช่ ครับผมจริงๆแล้วคือถ้าพูดถึง Colgate เนี่ยคือเราก็จะรู้จัก Colgate กันอยู่แล้วตั้งแต่เด็กคือด้วยความที่ที่บ้านผมก็ทุกคนได้ใช้หมด ใช่แล้วพอวันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมงานกับทาง Colgate ก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆใช่ครับ
ที่สำคัญคือถ้าใช้ปุ๊บก็คือมีรอยยิ้มทันทีเลย
ใช่ รอยยิ้มออร่าเลย
นี่
ออร่าออใจเนี่ยลองยิ้มยิ้มแบบ
อ่ะแจกนิดนึงแจกนิดนึงอ่ะแจกให้ตรงกับไอ้นี่หน่อยเนาะ
เออ
เออ
เออ อ่ะอัน
โอเค ฝากครับ
เอาฝากนิดนึงค่ะ
ครับครับผมก็ขอฝาก COLGATE OPTIC WHITE PURPLE นะครับผมแล้วก็พรีเซนเตอร์ IU ด้วยนะครับ
อ่ะโอเคอ่ะปอนพี่ขอนิดนึงเนาะมันเพิ่งจะจบแล้วเรารีวิว
ได้เลย ได้
outing นิดนึง
นี่
เป็นยังไงบ้าง
ทำไมมันเกิดแต่กับปอนล่ะ
มัน 100 เหตุการณ์มาก
เกิดแต่กับผมเลย คือจริงๆแล้วผมเห็นว่าแฟนๆทุกคนอ่ะค่อนข้างตื่นเต้นกับกิจกรรม outing เนาะผมก็เห็นว่ามีคนอ่ะได้ลองทายกันแบบมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะแล้วแหละว่า outing น่าจะจัดวันนี้แน่เลยใช่แต่ว่าจริงๆแล้วพอไปก็สนุกมากๆจริงๆครับมันเกิดแต่กับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นกัน ก็คือ
เขาบอกมันหนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงไหม
หนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงครับผมก็คือเริ่มมาตอนแรกเลยตอนเช้าคือ รถผมอ่ะออกช้าที่สุด
อ่า
ออกช้าที่สุดเพราะว่า พี่นิวมาสายพี่นิวรถติดพี่นิวรถติดใช่ครับผมก็เลยทำให้แบบว่าเราได้ออกช้านิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมก็พอไปถึงก็มีกิจกรรมมากมายที่แบบได้ลองทำด้วยแบบเล่นกิจกรรมแบบเล่นเกมสนุกมาก
อ่า ส่วนใหญ่เห็นว่ามันมีเป็นแบบว่าคอนเทนต์เลยแหละทุกคนนั่งมอเตอร์ไซค์กันมาขึ้นรถหมดเลย
ๆใช่ครับ ใช่ครับใช่
คือมันยังไง
ด้วยความที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นวันธรรมดาและรถติดด้วย ผมรู้สึกว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือทีมงานทุกคนก็น่าจะตื่นเต้นแล้วก็อยากจะมา outing กันทุกคนใช่ผมนี่มาแต่เช้าเลยเขานัด8โมงผมจำได้ผมมาตั้งแต่7:45เพราะว่าตัวเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะแบบได้แบบไป
เออ
outing
อ่ะ
ใช่
ย้อนไปเหตุการณ์เกิดแต่กับปอนหน่อย
ทีนี้ อีพีหนึ่ง
เกิดแต่กับผมคือ ใช่ทีนี้เล่น banana boat ก็เกิดแบบเกิดแต่กับผมไง
เออ
ใช่โดนหัวโฟร์
ก็คือโดนเจ้าหัวกีวี
เออ
คือที่ผมรู้ว่าเป็นหัวโฟร์เพราะว่ามันค่อนข้างเอกลักษณ์มากก็เป็นหัวโฟร์แน่นอน แล้วตอนที่ผมแบบหัวชนเสร็จโฟร์ก็บอกว่า เฮ้ยไม่รู้เหมือนโดนเท้าใครเลยแต่ไม่ใช่เท้ากับปากผม
ปาก มันตอนนั้นมันยังไงบ้างหมายถึงว่ามันแตกหรือว่า
ตอนนั้นคือมันก็ตอนนั้นคือมันเจ็บก่อน
อืม
ตอนแรกเรากลัวอย่างเดียวเลยว่าฟันเราจะเป็นอะไรไหมเพราะว่าจำว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีงานกับทาง Colgate ใช่เราก็เลย
อ่า อ่า
จับแล้วเฮ้ยปากเป็นไรบ้าง
เออ
เอาเช็ดก่อนเลยนะ
ใช่เช็คก่อนเลยแต่ว่าปากไม่เป็นไร
อ่า
สักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกแสบ
ชา
ใช่ครับด้วยความที่มันเป็นน้ำทะเลด้วยแหละแล้วมันเค็มไง
อ่า
แล้วพอปากแผลแล้วแสบมากเลยตอนนั้นแล้วมันก็ ค่อยๆบวมขึ้นเรื่อยๆบวมขึ้นเรื่อยๆก็ตอนที่เขาทำกิจกรรมกันตอนแบบตอนกลางคืนผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนั่งกับผู้จัดการอยู่ปากบวม
ปากบวม แต่ว่าเรียกว่าหายเร็วเหมือนกันนะ
ถ่ายเร็วครับผมเพราะว่า เรามีถ่ายคุณธีร์ต่อเลยเราก็เลยต้องรีบแบบรีบทายารีบกินยาให้มันหายเร็วที่สุด
อ่ะสรุปทริปนี้ได้มากี่รอย
ได้มาลอยหลักๆครับผมใช่แล้วก็มีเหตุการณ์หนึงก็คือ ขี่เจ็ตสกี
เออ
อ่าเจ็ตสกีอะตก
แล้วก็ไหลลง คือมันเป็นจังหวะที่แบบค่อนข้างตลกมากๆก็คือ ผมแบบไปกับภูวินใช่ไหมครับผมก็คือตอนนั้นมันจะมีพี่สกายกับพี่นานิที่เล่นเจ็ตสกีอยู่
อืม
แล้วผมก็ซ้อนภูวิน ใช่ตอนนั้นก็คือแบบ เราพูดตรงๆเลยเราขี่เจ็ตสกีไม่ค่อยเป็นเราเลยเลือกซ้อนดีกว่า
มันไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์
มันไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์คือมันอะค่อนข้างขี่ยากกว่าเยอะครับ
อืม
ใช่แล้วพอขี่อยู่ก็ภูวินบอกว่าจับแน่นๆนะจับแน่นๆภูวินใช่ครับภูวินบอกจับแน่นๆนะผมก็บอกเออไม่เป็นไรจับอยู่จับอยู่ได้ได้ได้สักพักหนึ่งเร่งเครื่อง
คือคนขี่คือภูวิน อ่า
ผมว่าไหลอย่างที่เห็น แต่พอเป็นภาพต้องบอกว่าตลกตลก
เห็นภาพเลยไหม
เห็นภาพครับผมมันแบบมันไม่ได้แบบอย่างนี้แล้วลงอะมันคือแบบ
เงิบ
ไปแบบนี้เลย
เออ แต่ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์เซเลอร์มูนสีส้มมันจะเป็นยังไง
ส้ม ผมก็เห็นแบบ
ถูกใจไหม อันดับแรกถูกใจก่อนไหม
เออ
ผมก็เห็นแฟนคลับหลายๆคนแบบถามหา
เออ
ว่าเออทำไมสไปเดอร์แมนไม่ถ่ายกับเซเลอร์มูนสีส้มเลย
เออ
เออ
อาจจะมีภาพครับแต่ว่าไม่ได้ลงมา
อ่า
อ๋อ
เราจะได้เห็นไหมอ่ะจะได้เห็นไหม
ใช่ครับ อาจจะเป็นแบบใน moment พิเศษเช่นแบบวันเกิดอะไรอย่างนี้
เออ
เก็บไว้ก่อนเหรอ
เก็บไว้ก่อนมีทั้งทีต้องมีแบบทีเดียว
เออชุดส้มนี่ถูกใจไหมคะ
ดีครับดีครับดีครับ
เออ
จริงๆแล้ว ครับเพราะผมว่าดูเท่แล้วดูเท่ ดูเท่แต่พอมาใส่ชุดเซเลอร์มูนก็จะดูเป็นอีก feel หนึ่ง
เออ
เออ
ได้เลยผมว่าได้อยู่เลย
เป็น เป็นเซเลอร์มูนที่แข็งแกร่ง
แข็งแกร่งทั้ง 3คนเลยก็สตางค์โฟร์แล้วก็ภูวินก็ถือว่า
เออ
ผมให้เลยได้เลยครับ
เพราะว่าถ้าถอดชุดออกมาคือร่างทองของเซเลอร์มูนนี่คือจะตกใจเลยปะ
ร่างทองจริงๆ ตกใจเลยเป็นแบบ โอ้โห เท่เลย
มันอาจจะเป็นเซเลอร์มูนที่แบบดูตัวแบบหนาเป็นพิเศษ
ตัวหนาพิเศษใช่ครับแต่ผมเห็นว่าพอใส่ชุดเซเลอร์มูนแล้วก็ดูดีเหมือนกันครับดูดีเหมือนกัน
เออแต่หน้าเขาหวาน
หน้าหวานใช่ครับผมเขาใส่เสื้อผ้าได้ทุกแบบ
เออ
ใช่ ตอนเร็วๆนี้เหมือนกันเพราะว่า ก็จริงๆแล้วก่อนหน้านี้กำหนดการ on ของคุณธีร์จริงๆแล้วต้องมาเร็วกว่านี้แต่ว่าผมติดในเรื่องแบบภารกิจการเรียนอะไรอย่างนี้แบบเราก็อยากจะจัดการเรื่องการเรียนให้มันแบบเข้าที่ก่อน
อืม
ใช่ก็เลยแบบบอกเขาว่าเราขอถ่ายเป็นแบบเป็นช่วงกรกฎาแต่พอเราเห็นว่าแบบแฟนๆทุกคนแบบตั้งหน้าตั้งตารอคอยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่แบบเราอาจจะต้องเร่งทุกวันนี้ก็ถ่ายแบบ อาทิตย์ละ4วันเลยครับแบบพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างงี้อย่างแบบล่าสุด outing เพิ่งเสร็จก็ถ่ายต่อเลยไปถ่ายทะเลใช่ครับผมก็อาจจะไม่ได้มีแบบภาพออกมาให้ได้ทุกคนเห็นได้เยอะมากแบบ spoil เพราะว่าผมรู้สึกว่า magic ของเรื่องคุณธีร์เนี่ยมันคือในเรื่องของ location costume แล้วก็ วิธีพูด
อ่าแต่เรียกว่ามันใกล้ๆแล้วแหละถูกไหม
ใช่ครับ จริงๆแล้วใกล้ใกล้มากปีนี้แน่นอนครับใช่ผมก็จริงๆปีนี้ก็เหลืออีกแค่ประมาณ4เดือน
ในปีนี้ไหม
อืม
ก็ภายใน4เดือนนี้ผมว่า ก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์ให้กับทุกคนด้วยนะ หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวของพวกเราแล้วก็จะได้ติดตามกันเร็วๆนี้ขอบคุณ
นี่คือคุณที
โอเค
ประมาณนี้ inner แบบว่า
โอเค
character เขาจะเป็นแบบนี้
โอเค
แต่วิธีพูดมันจะไม่เหมือน
โอเค อ่าโอเคจ้า
thank you
ครับ
อ่ะ เพราะว่ามันแคบมันไม่เห็นไง ตอนทางนี้ลูก
เอ
สายตาครับสายตา อ่ะถ่ายแบบ ถ่ายแบบเด็กเจนเด็กเจนเด็กเจนนิดนึงเด็กเจนเด็กเจนเออเออ